ยร์ไม่อันนึงกัน 3,900 ไม่ใช่ได้แต่ว่า ซอยอ่ะ ไม่เบี้ยถือปลั๊กสามทาง โอ้ เบี้ยไม่พอกันเนี่ย พอดีซื้อเครื่องซักผ้าจะเมื่อวาน ที่ไหน ร้านปากนัง เครื่องซักผ้า กา เท่าใดอ่ะ 170 ก็ลดราคาเอ็นโตก ไม่ใช่ลดราคาปกติ เครื่องซักผ้าก็มีโคมหน่วยหนึ่ง แปรงอันหนึ่ง แฟ้บห่อหนึ่ง กาเอตัวหนึ่ง โอ้โห รถเพื่อโจจริง ตังค์ไม่พอ พอดีปีนี้ลูกสาวยังไม่ได้โอนเลยอ่ะ อ๋อ ไม่ได้โอน กา ปีแล้วได้โอนตั้งครึ่งโคม ปีนี้ได้ปลาหม้อเป็น เฮ้ย ร้อย ลำบากแล้วจันวะ เปรกเปรก แหล่แหล่ไรไร หมายถึงว่ามาอยู่ที่นี่ไม่เกียดอ่ะ นี่ค่ะ เห็นมาอยู่กรุงเทพฯ มาอยู่ปักษ์ใต้ทำไรอ่ะ กรุงเทพฯอยู่ไม่ได้ อากาศร้อนจุงเบย อ๋อ อยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน ไม่สบายเหมือนปากพนังอ่ะ บอกตรง ไอ้ไรอะลูก บอกตรง ไม่รู้ไอ้ไรบอกตรง แต่ในตัวมันบองเติบราดไม่ลงเลย โรกี้เกย มาไซอะวะ มาขอไลน์พ่อท่าน พ่อท่านเล่นไลน์ไหม พอได้แชทกันมั่งดุกๆ อ่ะ นอนไม่ค่อยหลับเลยช่วงนี้ เปิดเฟซตลอดเลยอ่ะ เข้าไปเลยมั้ง ดักเฟซฉันจนโพสต์รูปเจียนมากกว่านั้น รู้จักอีเล่น รู้ไหมนี่ติดต้นคอนี่ติดสัญญาณไวไฟ ไซอ่ะ เน็ตไง อ๋อ เน็ต ตีไอ้เน็ตเตียบจากต้นคอ อย่าไปยุ่งเลยนะ เล่นกันทุกวันจำโยมันจะค่อยได้นอน เด็กมันไลน์มาตั้งโยชน์เลย อ่ะ เห็นไหม เข้าแล้ว
มันเจ้าแรงเบลออยู่ไปนั้น ตั้งแต่เกิดไม่เคยเห็นใครแต่ว่าเบลอเหมือนมัน อันโยบ้านผมประกาศขายกางเกงใน กางเกงในพี่น้องเออ ควายไม้อ้างในจังหวัดภูเก็ต ตัวแต่ก้นออกมาได้ตัว 10 บาท 10 บาท 10 บาท ผมเจอ 10 ตัว 100 นึง ป้ามาตึงหนุ่งเคยจะเวอยู่เนี่ย ใช่ว่าแกจอเปือน จอปรือกูบอกแล้ว ว่ากางเกงในควายไม้อ้างที่จังหวัดภูเก็ต ตัวที่ก้นออกมาได้ตัว 10 บาท แล้วมึงไม่บอกว่ากางเกงแหก แล้วกูบอกแล้วว่าก้นออกมาได้ แล้วกันก้นออกมาได้แล้วปรือแกค่อยไม่หล่อลงมาแล้ว แล้วเหนื่อยจริง เหนื่อยกับความเบลอไอ้ปีนี้ นอนกลางคืนก็เล่นกล ใช่ว่าก็ไอ้หนาลูกอาประเทศนอก ที่หนาปรือประเทศนอกเคยเห็นไหมที่เขาเล่นกล เอาเสือมาตัวมันตึงนอนคลุมผ้า เปิดผ้าตึงเสือสูญ เอากวางมาตัวมันตึงนอนคลุมผ้า เปิดผ้าตึงกวางสูญ ประเทศไทยหรอยหวาเลย ทำพรือ เอารถกระบะมาตึงจอดคลุมผ้า พอเปิดดูแลรุ่งเช้ารถสูญ ก็เล่นได้แต่ว่าเล่นได้เลย มาเห็นไหมเกือกกูตอดตังไว้กลางโรงหนัง ไม่ใช่ปักกลุ่มป้าจูน จูนเหรอ เห็นไหม มึงเละตา โกจงกูก็เบี้ย 1,000 ไอ้กะเดียใจไม่ใช่ปักกลุ่มป้าจูน โกจง ก็เล่นได้แต่ว่าในประเทศเราเล่นได้เลย ไอ้ร้อยตังค์มึงแต่กูยืม 200 อ๋อ อย่างกลุ่มป้าแล้วบัดนี้ แล้วชาติมันเก่งตั้งเพเรื่องเบลอนั้นหน่อยน่าเอ็นดูแล้วปะ วันนี้มากันพร้อมแล้ว ตั้งพูนแก้ว ตั้งเปียก ค่ะ และพันพรือแกได้ชาอยู่ล่ะลูก พี่เปียกไม่ยอมตื่นค่ะ โอ้ ใช่แล้ว ไรเปียกแกไม่ตื่นเลย หลับ แหม ตอบได้ช่วยอามากเลยว่าป้าจะไม่ตื่น หลับ แต่หลับกำปลอมไม่ตื่น บ้ากันตายโหง เพราะหลับเปล่าวะ ครับ บอกตั้งกี่หนกี่คราวแล้วว่าเวลากูนอนอย่าเคยปลุกกู เวลากูที่นอนอย่าเคยมั่วนี่กูบอก เห็นเพราะวันนั้นวันเด็ดฤๅษีใช้ตักน้ำใส่โอ่งอะ กูหลับตื่นไม่ไหวเลย ปลุกกันหมดคนแล้วกูตื่นไม่ไหว นั่นเวลากูที่หลับ แต่เวลากูที่ตื่นเด่นไหม วันเด็ดกูกินเครื่องในหมูแหมน ไอ้อันและชำนาญ มันขึ้นไปอยู่บนปลายพร้าวก็ไปตึงตวงได้พลัดดังปลึง แล้วขึ้นไปทำไม
เมาที วันหนึ่งผมเมาหนเดียว เมาไอ้นัท
ทำไมไอ้เท่งไม่ดื่มเหล้า ถามมันดูสิ ฮะ
ไอ้เท่งก็มากิน ไม่ก็คนมีระดับครับ เหล้าขาวก็ไม่กิน ไอ้เท่งก็กินไวน์อยู่
ไอ้เท่งนี่มันกินไวน์อะ
ครับ ได้ไวน์สักแก้วนั่งซดอยู่วอด วอด วอด ไวน์ ซดอยู่ไวน์วอด วอด ไวน์ ไวน์วอด
กูจัดแต่ชิบหายไวน์วอดนั่นแหละ แหลงนักหนาเรื่องแหลงเพื่อน
หนูนุ้ยเมาไม่เครียดเพราะลูกได้ทำงานหมดแล้วอะ
กลับไปมาแล้วครอบครัว
ลูกทำงานหมดแล้วอะ
ไอ้ตัวพี่อันทำงานเกี่ยวกับบาร์
ทำงานเกี่ยวกับบาร์
ครับ
เปิดผับขายเบียร์ขายเหล้าอะ
ไม่
เกี่ยวกับบาร์นี่ทำอะไรอะ
แบกไม้ยางครับ
แหลมแหลง แต่แบกไม้ยางแหลมเกี่ยวกับบาร์พรือ
เดี๋ยวยามึงแบกกับหน้าแข้ง ไปแลตะบาร์แหกหมดแล้วลูกของกู
ลูก แต่มึงก็แบกเจอไม้ยางแต่แรก
กูยึดแต่นานเนี่ย
ซอย
เกลียดเมีย เอาแรงเป็นให้แบกกัน แม่แบกเบี้ยมันเบิกเบิก แต่กูไม่แบก อันวันนั้นแบกไม้ยางเสร็จว่าไปเบิกตังค์เถ้าแก่กินเหล้าสักขวด ไปถึงว่าเถ้าแก่เบิกตังค์กินเหล้าอิด เถ้าแก่ว่าเบิกไรหนู เมียมึงเบิกแต่แรกมึงไม่แบก ยังตังค์อยู่ 100 หวาบองเลย ที่คราวให้มึงแบกที่เมียเบิก กูโมโห เราไปบ้านเมียนั่งอยู่ กูจัด กูว่าทีหลังไม่แบกเลย อย่าเท่าแต่เบิก แต่เบิกเบิกไม่เคยช่วยแบก กูจัด ได้ไปโรงพยาบาลคืนนั้นแหละ
ไปรถไร
กูเนี่ยแบกไป
อ๋อ
แบกใคร แบกโบ๋เบิกไปโรงพยาบาล ไปถึงโรงพยาบาลหมอว่าเมียคุณต้องนอน 2 คืนนะคะ ขอโทษค่ะ เมียคุณเบิกได้ไหม กูว่ายังไม่แบกทีครับ หมอก็ปรำแต่ย้อนให้เบิกกูตีได้แบกสักรายเหลาแหละ
บ้า เดี๋ยวไม่ใช่เข้าใจอะไร
และลูกคนน้องอ่ะ
ลูกคนน้องตอนนี้เรียนหนังสือครับ
จบแล้วหรือยังอ่ะ ลูกคนน้องตอนนี้ทำงานอะไรอ่ะ
ลูกคนน้องมันเรียนจบมหาลัยไฮโลครับ ตอนนี้ฝึกงานอยู่แถวงานศพเนี่ย ผมว่าให้บรรจุร่างสัก 3 ปีแล้วค่อยออกมาประกอบภารกิจ
คนเราไอ้หนูนุ้ย ถ้าลูกได้ดิบได้ดี ลูกได้เป็นรัฐมนตรี พอได้โม้เพื่อน ไอ้นี่ลูกเล่นไฮโลแล้วมาโม้ใคร
อ๋อ ในรัฐมนตรีมันดีพรือ
รัฐมนตรีมันมีเกียรติ เวลาไปไหนมีรถตำรวจนำหน้าเรียบร้อย
แหม รัฐมนตรีมีแค่รถตำรวจนำหน้า ลูกกูเล่นไฮโลไม่หรอยหวา ได้ไปคันเดียวกับตำรวจ ไม่ดีว่าจะนำบ้านคนกัน
แหลงป่านนี้ตาย
ไม่เกี่ยวนี่ กูหนุกไปได้ ป้าไป
เขาด่าเหี้ย กวางครูเป็นอาเซียมเปลี่ยนเลย
ไม่ คนเราเพื่อนด่าเราฟังว่าก็ยอ ก็รบเราฟังว่าก็ดี กูไม่เกี่ยว เพื่อนด่าแม่กูยกมือไหว้ แล้วไม่ตายหายพุทธ โบ๋ที่ตายอันโบ๋ดอนเป็นนะ กูไม่เกี่ยวนี่ ตามใจใครด่าพรือกูคิดว่าก็ยอ
มึงไม่เข้าใจคำพูดที่กูพูดเลยเหรอวะ ไอ้หนูนุ้ย ไอ้เฮงซวย ไอ้เศษดิน
ขอบคุณครับที่ว่าผมรวยเหมือนทักษิณครับ
ผมเปลี่ยนนัดแล้ว อันตะก็ด่าว่าหนูนุ้ยเย็ดแม่
ก็กูฟังเป็นหนูนุ้ยท่วมเป็ดแต่ ไม่รวยพ้นเลยกู
บ้ากัน หนูนุ้ย
ครับ
ภาษาราชาศัพท์นี่ไม่รู้เลยเหรอ
ผมความรู้น้อยครับ
ได้เรียนหนังสือไหมนะ
เรียนครับ
เรียนโรงเรียนไหนอะ
โรงเรียนกลึงวิทยาคม
อะไรนะ
กลึงวิทยาคาร พุทธหัตถ์
อะไร วิทยาคาร
ครับ โรงเรียนกลึงวิทยาคาร สถานพิภพนพรัตน์ สงัดมณี ศรีสมร จรฤทัย อ๋อเหรอครับ เรียนกับใคร
ผอ. อนันต์
ผอ. อนันต์นี่สอนดีไหม
สอนดีครับ แต่ผมไม่ดีเอง เคยรบกันจับได้ฆ่ากัน
ทำไมอ่ะ
ผอ. อนันต์แกยืนสอนผมตอนผมอยู่ ป.3 แกยืนสอนนักเรียนในห้อง ถึงแกว่านักเรียนทั้งหมดในห้องนี้ใครโง่ที่สุดยืนขึ้น ครับผมยืนขึ้นเลย แกถามว่านายหนูนุ้ยยืนขึ้นทำไม ผมว่าผมยืนโบ๋เป็นเพื่อนครู เห็นครูยืนโบ๋อยู่นานจังแล้ว ผอ. แกหยิกตีวิ่งขี้ตะกางเกงครับ
สมควรแล้ว มีปัญหากับครูแล้วมันจะรู้วิชาได้ยังไง
ครับ เป็นในพิษแล้ว
แล้วตอนนี้ลูกเรียนไหม
ลูกก็เรียนอยู่ครับ
โรงเรียนไหนอะ
เรียนที่โรงเรียนคลึงเหมือนเดิม
เรียนเก่งไหม
อ๋อ ฉลาด เด็กโรงเรียนคลึงทุกคนเลย เก่งเพ ให้เด็กวันเย็นพอนายหนังลงรถเรียกแม่มันทุกคนเลย เก่งเพ ให้เด็กวันเย็นพอนายหนังลงรถเรียกแม่มันทันทีได้กัน แม่ แม่น้อยตัวที่ตาบอดนั้นมาแล้วนะ คุยแจ้งก็อะไรเราโลกเคย
เด็กที่ไหน
แต่นี่แหละ มาถึงตามันใจตาบอดใจ ว่าไม่รู้ ไอ้ได้แต่งวะ ว่าไม่แต่งบอดเอง เชื่อเหมือนกัน ไม่แต่งไม่บอด ว่าอยู่ ป.ไหนแล้วลูกบ่าว ป.2 ไอ้ย่าเห็นตาบอดใจอะ พอได้แจ้งมันนี่ซื้อของเล่น นึงอยากพอมัน พอนึงซื้อของเล่น อย่าซื้อลูก ซื้อของเล่นตาบอด พ่อว่า อันไหนนั่งอันที่ได้ตาบอด พอเล่นของเล่นหมากัน ไอ้ปลอมหรือว่าลูกเรากันนะ
มีกันเหรอ เพราะเด็กโรงเรียนคลึงนี่ฉลาดหนูนุ้ย
ครับ ผมถามว่าสัตว์น้ำมีอะไรมั่งลูก มันว่าผีพรายครับ ยุบได้แล้วโรงเรียนนี้กันสัตว์น้ำผีพรายแล้ว
เด็กที่นี่เหรอ
ครับ
แล้วลูกนายเท่งเรียนที่ไหนอะ
ก็ผมก็เรียนโรงเรียนคลึงกันเลย
เรียนเก่งไหม
เก่งครับ
เก่งเหรอ
ครับ อันเรียกว่าครูตีแกตาย
ทำไมอะ
ไปโรงเรียนถึงครูถามว่าทำไมเด็กชายทางไม่ทำการบ้าน มันว่าไม่มีอารมณ์
ทำไมพูดกับครูแบบนั้นน่ะ
มันได้ยินผมแหลงกับเมีย พอดีคืนวาเมียถามผมว่าพี่เท่งไซไม่ทำการบ้านมั่ง ผมว่าผมไม่มีอารมณ์ ทำไรให้ลูกเห็นนะโยม กูเกลียดเพราะไร ให้ลูกเห็น
แล้วลูกนายเท่งนี่เรียนเก่งไหม
เก่งครับ
อยู่ไหน อยู่ ป.ไหนแล้ว
อยู่ ป.2 ได้ที่ 1 นั่นก็เพราะมัน
อายุเท่าไหร่
14 ปีครับ อ๋อ มันได้แล้วก็ 14 แล้ว ยังอยู่ ป.2 เลย
ทำไมลูกมึงเรียนโง่เลยเท่ง เห็นได้อยู่ ป.2 ตั้งอายุ 14 ปี
ไม่ ครูแม่ไปไหน คือเขารัก เด็กอื่นครูหยิกมันแล้ว ขึ้นอยู่ ป.3 มั่ง ป.4 ป.5 มั่ง แต่ลูกผมคือว่าครูแกรักนะ อยู่ ป.2 หลอด คิดแลเถอะ
ลูกมึงตกเหรอ
มันถ้าตกมันเล่นอยู่ ป.1 เลย ไอ้นี่ความดีมันคงที่ ป.2 หลอดเลย เข้าใจไหม เดี๋ยวร้อยลูกบ่าวผมมันกับเด็กในห้องมันต่อยเรียบเลย ก็โมโน่ 7-8 ปีนี่ ของเรา 14
หนุกกัน สอบได้ที่ 1 กันลูกผมมัน สอบได้ที่ 1 ครับ เด็กทั้งหมด 11 คน มันเพื่อนมันได้หนึ่งตัวเดียว ก็มันได้หนึ่งสองตัวดู อยู่ ป.2 แล้วปีนั้น ที่มาเลยก็ ป.2 แล้ว ร้อย เด็กทำไมมันดื้อมากอะหนูนุ้ยช่วงนี้ ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ ทำไมนายเท่งไม่ให้ลูกพัฒนาการเรียนการสอนศึกษาและจำ ไม่ ลูกผมครูไม่ได้ตี ทำไม ผมไม่ได้ตีลูกผม ตีลูกแล้วผมรบตายแล้ว ผมแบกพร้าไปโรงเรียนโด ลูก แต่ว่าครูตี ครูมาบอก ลูกมาบอกว่าพ่อ ครูตีนุ้ย ผมแบกพร้าไปเลย ผมว่าไหนครูไหน แต่ตีลูกไอ้เท่งไอ้หลอกก็ไปตี กูควันตายแต่เด็กใช่ กูอยากรู้ว่าคนไหนตีลูกกู ทำไมไม่ให้ครูตีอะหนูนุ้ย มันว่าให้เพื่อนยิงครับ แหลงบ้าเลย ก็ไม่ครูตีไม่ก็ว่าให้เพื่อนยิงลูกคนจำอยู่ ก็ตื้อลูกก็ ลูกผมมา ผมเหลาไม้เรียวไปให้เป็นล้อมๆ ให้ครูเหลาไปให้เป็นรถรุ่น ให้ครูตีให้ตาย ตัวไปตายโหงมั่งลูกผม ทำไมอะ มากแรงนี่ ไม่เบี้ยเลี้ยง เลี้ยงไว้จนตัวไปตายมั่ง ยังเปของเขา ภาษาราชาศัพท์หนูนุ้ยได้เรียนไหม ไม่ครับ ฉันจะสอนให้ คำว่าเบื้องบาทนี่มันไม่ใช่เบื้องขวด ไอ้ไรครับ คือเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าพระเบื้องบาท ตีนนี่ ใช่ อ๋อ ตีนนี่พระเบื้องบาท แต่ว่าเขากับพระกรอกแกรก ต้องตายแต่กรอกแกรกน้อยอย่าไปค้อนครู มันไม่มีหรอกพระกรอกแกรก หนูนุ้ย ครับ นิ้วมือของคนแต่ละคนมีกี่นิ้ว ข้างละ 5 นิ้วครับ ถ้าสองข้างกี่นิ้ว ไม่ทราบครับ ลองเอานิ้วทั้งสองข้างมารวมกันดูซิว่าได้กี่นิ้ว ให้รวมไซละ เพื่อก็แยกเป็นแผนกข้างแล้ว มาไว้ข้างเดียวกันแล้ว เวลาล้างขี้แล้วไม่ปนวันเลย มันไปเชื่อของเพื่อนนี่ ไม่ใช่รวมอย่างนั้น ไม่ได้ตัดนิ้วมาปน เอามานับแล้วมารวมเลข รวมบวกเลขเนี่ย อ๋อ ตกลงกี่นิ้ว นิ้วคนสองมือ เดี๋ยวนะ เท่ง นิ้วคนสองข้างแล้วมาปนกันกี่นิ้ว ของเพื่อนไม่รู้ ของกูหก 6 นิ้ว เออ น้อย 6 นิ้วเพื่อ เนี่ย เออ แล้วก็หก ไอ้เท่งพอแล้ว ครับ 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 กูก็ไม่เอา มูจะกระยุดกันเลย น้ำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใส่น้ำโค้กไม่โชกช่วงที น้ำโค้กไม่โชกช่วงที ยากันยุง อันยาวกับขี้เถ้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ยกตั้งบนไฟ แยงลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมหลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง ลุง
เออ
อย่าจูบมวนดิ
เด็กนี่กูตบปากขาด ตัวเจ้าอิดหัดสูบยา
ไม่อยากคือจับเลน ตัวที่
กูไม่อาย
ลาบกู
หันใจตาแดงแปรบ
เมาดาดอง
กินเหล้าสูบยาไม่ดีรู้ไหม คนกินเหล้าสูบยาอายุสั้น
เคยวะเอ็นป่อเจ้าผมโยเป็นร้อยปีแล้ว
พ่อเฒ่ามึงกินเหล้าสูบยา
พ่อเฒ่าผมแกไม่เสือกหลังเด็ก แกก็เลยไม่ตายโหงหายเลย <laughs> นอนต่อยเนอะ
แหม เด็กนี่ บ้า มาทำไรอยู่ห้องอาหารน่ะ
นุ้ยมาคว้าแม่
แม่ทำไรอ่ะ
แม่เป็นกะหรี่
ฮะ ใช่ก็
แม่เป็นกะหรี่ ที่น้องมาพูดที่ต้องให้แม่ปุ๊บ
ที่เท่าไร
ไม่รอแม่เอาแต่ได้ เดี๋ยวก็ไหนหน้าก็หน้าร้อยนะ นะ
เอา จ่ายเลย 500 ไปพาแม่มานะ แต่แม่มึงสวยไหมหรอ
แหละกูนะ
อ้าว หน้าไม่ป้านกูอะ มึงเอากันไหมจริงแม่มัน เอาตัวเนอะ เอาละ เอาละ
เดี๋ยวเปรตไอ้ไร
ไม่เอานะ ถ้าไม่สวยลุงไม่เอานะ เอาต้องสวยๆ
ไม่สวยพรือ แม่เราเคยเป็นกะหรี่หาดใหญ่รู้
เป็นกะหรี่หาดใหญ่สวยอยู่แล้ว ก็คัดอย่างดี
แม่เราเคยเป็นกะหรี่หาดใหญ่ตั้ง 50 ปี
โอ้ อายุจะได้แล้วกันแล้ว
ถึงมาเป็นอยู่พัทลุง 20 ปีแล้ว
โอ้ 70 ตายโหงได้แล้วกูอะ
ลุง
เออ
ถ้าแม่ไม่ว่างวันนี้นะ เอาย่าแทนได้ไหม
ฮะ เป็นกันเนอะย่า
เออ กะหรี่คลาสสิก
ใช่
โบราณเลย ปู่แต่งไว้แค่โดยนะพอเลย
เอาแม่ย่าไม่เอา ไปพามา
ถึงคราวเดียวนะ
เออ
เออ เดี๋ยวมา แต่ว่า เดี๋ยวเจนอย่าจำยำยามัน แม่ผมมีเกิดน้องอยู่
อ๋อ ท้อง
เออ
กี่เดือนแล้ว
9 เดือนกว่าแล้ว
เท่ง ซอย มึงว่ามันอีเกิดใส่ไข่กูไหมมึงว่า ผมไม่รู้ ตามดีๆ ไป 9 เดือนแล้ว
เออ
ไอ้น้องหญิงชาย
ไม่รู้
สาวแล้วไหม
สาวแล้ว เดี๋ยวแมวกินหมด
อ๋อ ไก่ใบ
<laughs> นี่กว่าใจเมืองน้อยหลาเปีย พระราชนครห้วยขวางไม่ใช่ค่ะ เสด็จพี่บางบัวทองจะมาหาน้องดินแดงเมื่อไหร่เพคะทูลกระหม่อม อย่าเปรตหลัก กูตีไปออกปากเกล็ดเนี่ย มาน้อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อย ไม่รู้ อ๋อ โอ้ แล้วตึงนี่เจอไรอะวะ ข้าวพ่อเคยอ่านพ่อเคยอ่าน ฮะ ว้าวชี้ทำเคย ตามมือชี้เหรอ มาตามมึงนั่นแหละ เจอไรอะ เจอแข้ง อ๋อนายแข้งวับ ก้านปลือวับ นายแข้งนะ วับ แน่ โลไอ้ไปปะนั้น แต่มาจอยอะ ไม่รู้ อ๋อ บ้านอยู่น้อยอะเธอ ฮะ บ้านอยู่น้อย อยู่ไอ้ร่อน โอ้โหเอา นี่มากับก้อย แววผมมาชวนหนูเชียวมาเร็วแววมาชวน มาชวน วับ ลูกก้อย ลูกปอนะ ลูกปอเอ๊ะ แล้วแม่มีไม้อะ ฮะ แม่เธอมีไม้ เฮ้ยพอว่ามีอ๋อ ไอ้อยู่น้อยอะแม่ เฮ้ยพอว่าแม่ใจแม่พวกไม่เกิดลูก อ๋อ นั่นแม่มึงตายเลยมึงไม่เกิด วับ ไอ้มึงลูกก้อยอะ พวกไม่เท่าอ๋อ กูชี้ กูชี้ ใจอะ ผมเลยกระรุ่นนี้ รู้แล้ว กูรู้แหละแม่มึงตายแหละมึงไม่เกิด นี่ลูกแม่เต้านะ อันนี้ เดี๋ยวพอลูกก้อยพอมึง ฮะ พอลูกก้อย แววพอลูกยา เออโต ยาได้ก็พอเท่า อ๋อ เดี๋ยวพ่อมึงละ พ่อเราไม่เท่า ไม่ได้เต็มควรตักเลือดละ กูชี้ว่าโอ้ยมากูชี้ กูชี้ กูชี้กูชี้กูชี้ กูชี้ อยากกูชี้กูจอมอม บ้าบ้า เปิดดีตาย
ไม่ดีมึงว่าพอยางที่ได้เบิกหน้ามึงเลย ช่วยแกตายช่วยไม่มีตังค์ซื้อจอก ไอ้คนเรามันต้องหาทางออกใช่ไหมให้กับชีวิต เดี๋ยวมึงทำเพื่อแกตัดสินใจโค่นต้นขายไม้ โอ้ ซอยหาตังค์มาซื้อจอกยางกูเลย ต้องแปรวิกฤตให้เป็นโอกาส นั่น แล้วได้ตัดแล้ว ได้ตัดกับไรไม่รู้ พอได้จอกคุณนึกออกว่าไม้ต้นมันนะ นี่ว่านี้บอกใกล้จอบหลานสวยห้าตังคือลูกยางปลูก เจ็ดชาติก็ไม่ได้ตัด กูเล่กันเดี๋ยวปลูกเวียนอยู่ปะนั้นจริง เบลอไตตึงกูยังอะกูไม่ตัดเลยนู่นหน่อยทำไมพี่เท่งมันเบลอ หนูก็เล่งอยู่หนูว่าจังว่าป่าขี้ยางไปใกล้จีนแล้วใช้ลูกหินไว้หน่อยจีนนี่ยิง ใช้ไว้ใช้ลูกหินในขี้ยางกูเล่นแบบญี่ปุ่นนู่นไม่ใช่กูจ่อได้ตี เลียนแบบญี่ปุ่นเพื่อมึงโบอยู่กี่ปีแล้วคนไทยบ้านเราเจ็บเหลืออยู่ ซอยมึงเห็นไหมโบญี่ปุ่นเจอยางบ้านเราไปแล้วป้าไปตั้มรอรถจงรบมาใกล้เมืองไทยมึงลองป้าอะไรข้างในหัวเล็กอยู่เป็นฮะ ให้นั่นมันยางเจิมใหญ่เล็กแล้วก็กูขี้ก่อนเจิมลูกหินแหลมพี่ได้ไร ปลานักหน้าพอคนไทยตั้มไม่ตกไหนอ้าว แต่เดี๋ยวตั้มบ้าได้อยู่ปะนั้น ว่าจริงจีนมาตึ้งตั้มกูนี่ขี้ยางโลมังทอง ทำแตงอะไรจีนั้นเปลือผ้าพุ่งแล้ว นอนแหนงอยู่จริงเคยได้ยินอ้าว ทำไรล่ะแปลกๆอะโยคนเราก็ว่าเล่นโยมันดีจะไปแต่ทำบ้าบ้ามึงจำมันตามึงเงินต่อไปนานไปตัดยางจ้างเคยก็เคยไม่รับแล้วพี่หนูนุ้ยดีเลยครับไม่เคยรับแล้วของขี้จ้ออยู่ว่าจีบไม่ตัดก็กูไม่ตัดกูกราน ไม่ต้องมาทำโอรสแหมเอ้ยตั้งแต่ยางแปลงแหมเอ้ยยางรู้เลยว่าวันนี้ทำได้ไม่ได้แต่เล็กเว้นเล็กรู้ไม่ตุกตุกกูว่าขี้ยางเคยไม่เคยว่า วันนี้กูอย่าว่าแต่ห้าขี้ยางไปยืนพิงต้นยางก็จะเอากล้องมายิง ต้นยางก็อีลอกมั้งดอกเอ้ย แม่มลงโลตามจิ๊บอย่ามาจ้างกูนะ เฮ้เกลียดไม่ต้องหมักแรงแม่กูไม่ได้ตัดยางกับกูไม่ใจ อีอย่างตัง เอาละ คนมันกูต้องกูจนก็จริงกูใจอย่างไรห้อง ให้ไร แล้วกูแลกไปตรงไหนที่ กูแลกโต๊ะเป็น เอาตายมันตา จริงแปลกๆมึงไม่กลัวกูไม่ตัดยางแต่ได้อดอดก็อด ไม่ใช่กูไม่เคยอดกูอดอยู่ ไอ้ตึงไม่ใช่กูไม่เคยจนเนอะ กูไม่ได้ตัดยางจ้างก็ไม่ใช่เพื่อไร ทีนี้พวกที่ตัดยางจ้างตอนนี้พี่น้องครับ เราจะลุกขึ้นมาประท้วง โอ้ มีทีมเสื้อเหลืองทีมเสื้อแดงเราไปเสื้อกี่ยาง เสื้อกี่ยางเราไม่รอกับใคร ไปประท้วง ไม่ใช่แต่กูไปประท้วงป่าหมาก็ไป ป่าหมาไปยืนโอ้
ละทบาชูดู โลโคตายาโตงาเล มาชูตาแน่แน่โล
คอยป่าหมาเลยไปกัน อันนี้จริง ไปประท้วงไปประท้วงอันนี้เชื่อตัดยาง ทีนี้กูมาแล้วคำเชื่อเรื่องเชื่อแดงกูไม่ยุ่งเคยนานเด้ออย่าไปยุ่ง อันนี้จริงมึงแหละพวกกูไปเป็นปลัดควายทะเบียนอำเภอทุกยายไปจากนครไปอยู่อีสาน ไปบู๊ท่านก็ไปทำบัตร วันนี้ท่านไปทำบัตรประชาชน ถึงบัตรแท้ยังไม่ได้ ปลัดให้บัตรเหลืองไป มันจัดปลัดมัวผ่านทางอำเภอ สวยมันว่าโบพันธมิตร อ๋อ บัตรเหลือง เออ ไม่เอา เป็นปัญหาเพเนอ เราก็รีไต ดูเกี่ยวได้กับเรา เราย้อนได้ผลประโยชน์กับใคร จริง เนอะ เพราะฉะนั้นกูถึงไม่ได้ตัดยางก็ไม่พรือ พี่น้องที่ตัดยางจ้างฟังทางนี้ต่อไปนะ